สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านพระเครื่องขนมหวานนะคะ วันนี้ก็มีรุ่นพระหางหมากนะคะ กับพระคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ มาให้ชมกัน ตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะ ก็มาชมพระคำข้าวก่อนนะคะ เป็นรุ่นสองนะคะ จัดสร้างอยู่ที่ ห้าล้านองค์นะคะ ปีสองห้าสามสี่ นี่นะคะ แม่ค้าเอาองค์ละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ สองพันห้าร้อย บาท รับประกันพระแท้ให้นะคะ ตลอดชีพนะคะ รับประกันให้ทุกวินาทีเลย สวยงามนะคะ เป็นพระสวยเลยค่ะ ไม่มีแตก ไม่มีบิ่น ไม่มีซ่อมนะคะ ไม่มี ไม่มีการซ่อมแต่อย่างใดนะคะ องค์ละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็องค์เลี่ยมทองก็สวยงาม ไม่แพ้กันนะคะ สวยงามมาก เอาองค์ละ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ รับประกันพระแท้ให้นะคะ รับประกันทองแท้ให้ด้วยองค์นี้สวยเลยค่ะ เนื้อเข้มเลย ปีสองห้าสามสี่นะคะ องค์ละ สองพันห้าร้อย บาท เลี่ยมทอง หกพันห้าร้อย บาท นี่ค่ะ ยันเด้งๆหน้าชัดๆเลยนะคะ ไม่มีหัก ไม่มีซ่อมนะคะ ไม่มีบิ่น รับประกันสวยให้ทุกองค์ ใครมาก่อนเลือกองค์สวยก่อนได้เลยนะคะ อ่ะต่อไปพระหางหมากนะคะ ปีสองห้าสามสามถึงสองห้าสามสี่นะคะ นี่ค่ะ สวยงามทุกองค์นะคะ นี่ค่ะ รับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะคะ องค์ละ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ พระหางหมากองค์ละ สี่พันห้าร้อย บาท ใครสนใจก็ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะคะ สี่สี่หนึ่ง เก้าแปดเจ็ดแปด นะคะ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์หกสี่ สี่สี่หนึ่ง นะคะ เก้าแปดเจ็ดแปด นะคะ สนใจก็ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ แอดไลน์มาเลยนะคะ ไม่มีขีดนะคะ ระหว่างเบอร์ เป็นเบอร์ล้วนๆ ไม่มีขีดเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ไม่มีหัก ไม่มีบิ่น ไม่มีลานนะคะ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ